สวัสดี สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ตอนนี้เหลือ ห้าสิบสาม แล้ว สี่ห้าสาม นะ แอปสีดำ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนนะ ที่กดเข้ามานะ ขอบคุณมาก เดี๋ยวจะเอาธูปมาจุดแล้ว <laughs> ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกคนนะ เดี๋ยวไม่ได้มานานนะ แต่วันนี้ที่มาหลักๆเลย สปอนเซอร์หลัก ที่จะมาจริงๆอ่ะ ที่จะเป็นหลักอ่ะ เนี่ย อยู่ข้างหลังเนี่ย เห็นนั่นน่ะ เห็นนั่นน่ะ กำลังหลบเลยเนี่ย อ๋อ ม่านสีฟ้าถุย <laughs> ไม่ใช่ม่านดิ ต่อจากม่านน่ะ ต่อจากม่านน่ะ ไอ้ที่แขวนอยู่บนม่านน่ะ มุ้งลวด <laughs> ไม่ใช่ดิ เถิบมาจากมุ้งลวดหน่อยดิ เถิบมาดิ เถิบมาที่เกี่ยวไว้อะ ที่เกี่ยวไว้เห็นนะ ไม้แขวนเสื้อ <laughs> ที่อยู่ในไม้อะ ไม่เอาเลย ขายเลย <laughs> โอ้ยตายเลย เนี่ย เสื้อ เออ ขาลง ขาลงส่งมา เสื้อ เสื้อ ใช่ใช่ เสื้อ นั่นแหละ เสื้อเห็นยัง เห็นยัง เห็นกันไหมเนี่ย ไม่เห็น <laughs>